สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยทาง N&N Channel Channel เพื่อการศึกษาและนานาสาระเพื่อการเรียนรู้นะครับ ขอขอบคุณทุกกำลังใจไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์และกดติดตามนะครับ ติดตามก่อนได้รู้ก่อน ได้รู้เทคนิคใหม่ๆ ที่ไม่มีในห้องเรียนนะครับ ซึ่งผมหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ ที่กำลังจะเข้าเรียนต่อในระดับชั้นม.1 กับชั้นม.4 นะครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้เศษส่วนซ้อนกันอีกสักข้อนะครับ ถ้าใครไม่เคยทำโจทย์ในลักษณะแบบนี้ ถ้าเห็นข้อสอบจะทำไม่ได้ เพราะว่า ไม่มีในแบบฝึกหัดในแบบเรียนนะครับ เป็นทักษะที่เราต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง ซึ่งมันจะไม่ค่อยแฟร์สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนพิเศษนะครับ แต่เราไม่ต้องเสียใจถ้าเราไม่ได้เรียนพิเศษ ขอให้ดูคลิปนี้ให้จบให้เข้าใจนะครับ เราก็จะทำได้ไม่ต้องไปกังวลเรื่องใดๆนะครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบเข้าม.1 ห้อง Gifted นะครับ โจทย์ถามว่า1บวก1ส่วนทั้งหมด1บวก1ส่วน2บวก x ส่วน 10 เท่ากับ 84 ส่วน 49 แล้ว x กำลัง2บวก1มีค่าเท่ากับข้อใดกไก่ 10 ขอไข่ 26 ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปที่ผ่านมาที่ผมอธิบายเกี่ยวกับเศษส่วนซ้อนไปแล้วนะครับ ผมจะทบทวนกฎในการทำเศษส่วนซ้อนอีกนะครับ อันดับแรกเราต้องเข้าใจกฎ การกระจายจำนวนคะก่อนนะครับ ซึ่งผมเคยพูดไว้ในคลิปที่แล้วเกี่ยวกับเศษส่วนซ้อน แต่ผมอาจจะพูดว่าเศษส่วนเกิน ซึ่งมันคือจำนวนคะนะครับ กฎในการกระจายจำนวนคะคือ a b ส่วน c เท่ากับ a บวก b ส่วน c นะครับ ตัวอย่างเช่น 3 เศษ1ส่วน2เท่ากับ3บวก1ส่วน2นะครับ คือมันสามารถกระจายในรูปของจำนวนเต็มบวกกับเศษส่วนนะครับ ส่วนกฎการหารก็คือ a ส่วน b จะเท่ากับ 1 ส่วน b ส่วน a นะครับ ตัวอย่างเช่น2ส่วน3จะเท่ากับ1ส่วน3ส่วน2นะครับ อย่าลืมกับเศษกับส่วนนะครับ คราวนี้เรามาดูขั้นตอนในการทำนะครับ อันดับแรก ตั้งหารยาวโดยเอา 84 ไว้ในบ้าน เอา 49 ไว้นอกบ้านก็คือ 84 หารด้วย 49 นะครับ ก็จะได้ 84 หาร 49 ได้ 1 ครั้ง ก็จะได้1เศษเหลือเศษ 35 นะครับ เราก็เอามาเขียนในรูปของจำนวนคะก็จะได้ 1 เศษ 35 ส่วน 49 เอามาเขียนใหม่ก็จะเป็น1บวก35 ส่วน 49 นะครับ จะสังเกตเห็นนะครับว่า 35 กับ 49 เราสามารถทำให้เป็นอย่างต่ำได้นะครับ ถ้าเราท่องแม่ 7 แล้วจะหารลงตัวนะครับ เอา 35 หารด้วย 7 ก็จะเหลือ 5 เอา 49 หารด้วย 7 ก็จะเหลือ 7 ฉะนั้นมันก็จะเป็น1บวก5ส่วน7นะครับ ถ้าเอามาเขียนรูปแบบตามที่โจทย์ให้มาก็จะเป็น1บวก1ส่วน7ส่วน5นะครับ ก็จะได้รูปแบบที่ 1 สังเกตวงกลมสีฟ้าเลข1นะครับ จากนั้นก็เอา7ส่วน5มาทำเหมือนขั้นตอนแรกนะครับ เอา 7 ไว้ในบ้าน เอา 5 ไว้นอกบ้าน ก็คือ 7 หารด้วย 5 ก็จะได้ 1 เหลือเศษ 2 นะครับ เมื่อเราเอามาเขียนในรูปของจำนวนคละก็จะได้ 1 เศษ 2 ส่วน 5 ถ้าเราเขียนอยู่ในรูปของการกระจายก็จะเป็น 1 บวกเศษ 2 ส่วน 5 หรือเขียนอีกในรูปหนึ่งก็คือ 1 บวก 1 ส่วน 5 ส่วน 2 นะครับ ก็คือจะได้รูปแบบที่ 2 ดูที่วงกลมสีส้มนะครับ จากนั้นก็เอา 5 ส่วน 2 มาทำเช่นเดียวกัน ก็คือเอา 5 ไว้ในบ้านนะครับ เอา 2 ไว้นอกบ้าน 5 หารด้วย 2 ก็จะได้ 2 ครั้ง เหลือเศษ 1 นะครับ เมื่อเราเขียนในรูปของจำนวนคละก็จะเป็น 2 เศษ 1 ส่วน 2 เราเขียนอยู่ในรูปของการกระจายก็จะเป็น 2 บวกเศษ 1 ส่วน 2 นะครับ แต่คราวนี้ เราก็จะได้ รูปแบบที่ 3 ก็คือ คล้ายๆกับโจทย์ แต่เราได้เป็น1ส่วน2เราทำผิดไหม สิ่งที่โจทย์บอกคือตัวท้ายจะเป็น x ส่วน 10 นะครับ แต่สิ่งที่เราได้ก็คือจะเป็น1ส่วน2แต่เราต้องคิดนิดนึงว่าอะไรที่คูณกับ 2 แล้วได้ 10 ก็คือ 5 นะครับ ฉะนั้นเราจะเอา 5 คูณทั้งข้างล่างและข้างบนตรงที่เป็น1ส่วน2นะครับ ก็จะได้ตามที่โจทย์ให้มาเลยนะครับ ก็จะเป็น1บวก1ส่วนทั้งหมด1บวก1ส่วน2บวก5ส่วน10ดังนั้น x เท่ากับ 5 นะครับ แต่สิ่งที่โจทย์ถามคือ โจทย์ถามว่า x กำลัง2บวก1มีค่าเท่ากับข้อใด เราก็เอาค่า x ที่ได้เท่ากับ 5 มาใส่ตามที่โจทย์ถามนะครับ ก็คือ x กำลัง2บวก1ก็จะเท่ากับ 5กำลัง2บวก1 5กำลัง2เท่ากับ 25บวก1 25บวก1ก็จะเท่ากับ 26 ฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 26 นะครับ เป็นไงครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ถ้ายังไงน้องๆดูคลิปแล้ว เมื่อดูเสร็จแล้วก็ปิดคลิปแล้วก็ลองทำตามคลิปนะครับ จะได้เข้าใจ ถ้าเราไม่ทำหรือไม่ฝึกให้ผ่านมือเราจะจำอะไรไม่ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ข้อต่อไปนะครับ